โอ๊ย เจ็บไหม กินน่ะ กินยังไง กินให้ดูหน่อยสิ น้องภูคะ น้องภู มัมมัมก่อนเร็ว คนเก่ง ไม่ใช่ อันนั้นมัมมัมไม่ได้ อยู่นี่ค่ะ นี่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  อ้าว กินยังไงอ่ะ จับเองสิ จับกินเองสิ อ่ะ มามาหยิบให้ อ่ะ โอ้โห เก่งจังเลย อ่ะ เอ๋เอ๋เลยนะ มาม่าไม่ให้เล่นแล้วนะ ใช้มือจับอย่างเดียวพอค่ะ เดี๋ยวก็หล่นใส่หัวเม่งหรอก อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ อาจารย์เอ๋ น้องภูกินผิดฝั่งแล้วค่ะ ไม่ใช่ฝั่งนั้นค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ ไม่ใช่ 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 อ่ะ เอ๋เอ๋เลยมา เอ๋เอ๋ไปหันไปทางโน้นนอนเอ๋เอ๋เลย อืม อาจารย์เอ๋ ปิ้งปอง หนึ่งทุ่มครึ่งแล้วค่ะ หมาหมาพาขึ้นมานอนเร็วนะวันนี้ น้องภูแปดเดือน ซนมากเลย กินข้าววันละสองมื้อแล้ว ค่อยๆหัด แล้วก็กินนม ยังกินมัมมัมหมาหมาอยู่เลย หมาหมาก็พยายามปั๊มให้ รู้ไหม รู้ไหม ขึ้นเก่ง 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 ปิ้งปอง ปิ้งปอง อะปิ้งปอง อะปิ้งปอง อาผอชอบเรียกปิ้งป่องกับนิ้งหน่องใช่ไหม อีกชื่อหนึ่งอาผอเรียกน้องภูว่าอะไรจำได้ไหม มีมี อะมีมี อาผอเรียกอะมีมี